สุภาพบุรุษและสุภาพสตรี Identity V คืนนี้ภูมิใจนำเสนอ น้องเกรซใน skin ดาบปราบมาร
เจ็ดสี เรื่องฤทธิ์พิชิตมาร
ฮัลโหล สวัสดีชาวอาณาจักรชนิดทุกคนเลยนะคะ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Identity V แล้วในวันนี้เนี่ยเราจะมาเล่นรีวิว skin ใหม่ของน้องเกรซนั่นก็คือดาบปราบมารนั่นเอง ถ้าทุกคนกำลังสงสัยว่าทำไมถึงยอมกลับมารีวิวน้องเกรซนะคะ คือเรื่องมันเป็นอย่างนี้ โอ้ยเพิ่งตัดคลิปเสร็จหิวจังเลยอ่ะ ตู้เย็นมีอะไรกินบ้างวันเนี้ยโอ้ยไหนๆแล้วก็เดินไปดูหน่อยละกัน เฮ้ย อะไรเนี่ย
ก็ขนมเค้กที่พี่เด๋อชอบยังไงล่ะคะ น้องเกรซอุตส่าห์ตื่นทำมาให้ตั้งแต่ตีห้าเลยนะคะ
ก็คือจะขอให้กลับไปเล่นใช่ไหม
ใช่แล้วค่ะพี่เด๋อกลับมาเล่นเกรซเถอะนะคะ
ก็บอกว่าไม่เล่นเข้าใจไหมไม่ต้องมาทำตอแหลซื้อของมาฝากเนี่ยนี่แหละนี่แหละนี่แน่นี่นี่แน่
A few minutes later.
คือทำไมต้องรุนแรงแล้วก็ใช้กำลังกันด้วยล่ะคะเคืองน้องเกรซตรงไหนพี่เด๋อก็บอกเกรซมาดีๆสิคะ
เอาตามตรงไหมเกรซไม่ได้เคือง แต่ว่าฉันเบื่อหน้าแก
โอ้โห ถ้าจะเบื่อหน้าน้องเกรซขนาดเนี้ย พี่เด๋อไปทำอะไรแก้เบื่อไหมคะ
ให้ไปหาอะไรทำแก้เบื่อหน้าหล่อนเนี่ยนะทำอะไรอ่ะ
นี่เลยค่ะพี่เด๋อเกม HonkaiStarRail ตอนนี้เขาอัปเดต patch ใหม่ หนึ่งจุดห้า แล้วนะคะ
แหมเสียงใสขึ้นมาทันทีเชียวนะ
แหมพี่เด๋อแล้วก็
แล้วมันเป็นเกมแนวอะไรอ่ะน้องเกรซ
พี่เด๋อไม่รู้จักจริงๆนะเหรอคะ สาบานให้ฟ้าผ่าตายได้ไหมคะ
เออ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 คือพี่ก็ถามเผื่อคนดูที่เขายังไม่เคยเล่นไงน้องเกรซ
HonkaiStarRail ก็เป็นเกมแนว อาร์ พี จี ที่มาในธีมแฟนตาซีแบบ Free to Play ไงล่ะคะ แถมยังได้รับความนิยมระดับโลกเลยนะคะพี่เด๋อเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมียอดดาวน์โหลดกว่า แปดสิบ ล้านก็ไปแล้ว
โอ้ย Amazing Jingle Bell
แล้วตัวละครก็ยังมีเอกลักษณ์และก็เรื่องราวแล้วก็เสน่ห์เฉพาะตัวมากกว่า สามสิบ ตัว สายเนื้อเรื่องนี่คือพลาดไม่ได้ แล้วยังได้สัมผัสประสบการณ์ turn-based แบบใหม่ด้วย
โอ้ย Amazing กิงกล่องแก้ว
พี่เด๋อเลิกเชียร์แบบนั้นได้ไหมคะมันดูปลอมมากเลยอะ
เอาขอโทษ
แล้วใน patch หนึ่งจุดห้า ห้วงมายาราติกาเนี่ยก็มีตัวละครใหม่ ห้า ดาวเข้ามาด้วยนะคะ นั่นก็คือน้องฮั่วฮั่วนั่นเอง
ไหน โอ้น้องคนนี้เหรออุ้ยน่ารัก
แล้วก็ยังมี quest ไปล่าท้าผีกับน้องกุ้ยหน่ายเฟิร์นแล้วก็ฮั่วฮั่วด้วยนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับแผนที่ใหม่ Fyxestroll Garden
อ๋อดูดีเลยนะเนี่ยว่าแต่อัปเดตเยอะขนาดนี้เนี่ยมีของแจกฟรีบ้างปะ
มีสิคะพี่เด๋อรีบดาวน์โหลดเกมตอนนี้เลยนะคะ พอ login ครบ เจ็ด วันเนี่ย รับไปเลย StarRail Special Pass สิบ ใบฟรี แล้วก็นี่เลยค่ะ อันนี้เกรซแอบแจก กรอกโค้ดนี้ลงไปเพื่อรับฟรี ห้าสิบ Stellar Jade นะคะ โค้ดนี้เนี่ยใช้ได้ตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤศจิกายนถึงวันที่ หก ธันวา อันนี้เป็นความลับแต่ว่าเอาโค้ดไปใช้กันเยอะๆนะคะ
เอ้าน้องเกรซตกลงเรับหรือไม่รับวะเนี่ย
โอ้ยพี่เด๋ออย่าขัดซีนเกรซสิคะ ยังไงก็แล้วแต่สามารถดาวน์โหลดเกมได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ รองรับทั้ง พี ซี มือถือแล้วก็ PlayStation ไฟว์ เลยนะ
โอเคพี่ไปโหลดแป๊บแล้วเรา add เพื่อนกันได้ไหมอะเกรซ
ได้สิคะพี่เด๋อ add เกรซมาเลย
เอาล่ะหลังจากดาวน์โหลดเกมแล้วก็ add friend น้องเกรซไปที่เรียบร้อยนะคะเราก็กลับมาเล่นไอเดนกันดีกว่าเนาะแล้วก็โอ้โหด่านความทรงจำของลีโอ ตั้งแต่มารีวิว skin hunter แต่ละทีเนี่ยกูได้ด่านแคบๆออกกี่ด่านเองวะ
พี่เด๋ออย่ากลัวไปเลยค่ะ เกรซมั่นใจว่าเกรซทำได้
เกรซทำได้แต่ว่าพี่ทำไม่ได้เกรซ
A few minutes later.
อ้าวแล้วโหลดเข้า map มาเป็นที่เรียบร้อยกับ map ความทรงจำของลีโอ เอาล่ะไหนดูซิว่าแถวนี้มีเซอร์อ่าได้ยินเสียงเคาะไม้เท้าแบบนี้ป๊อกแป๊กลูกกลับบ้านเราลูกแม่ให้อภัยแล้วอยู่ไหนวะโอ้โหมันหน้าด้านปั่นขนาดนี้เลยเหรอเขาไม่ได้เรียกว่าหน้าด้านเขาเรียกว่าใจมาได้ยังไงล่ะคะ เออฉันยอมใจมันได้จริงๆป๊อกแป๊กคนนี้เอาแต่ข้ามกลับมาแบบนี้ก็โดนไปอีกหนึ่งนะลูก โอ้โหถ้าไม่ติดแอนิเมชันดึงหอกเมื่อกี้คิดว่าน่าจะมีคนโดน terror ว่ะ terror อะไรล่ะสาระไร้สาระอะไรเมื่อกี้เรายังจะโดน terror อยู่เลยอ้าวพับไม้แบบนี้ข้ามไม้แบบนี้น้ำก็แตกไปเลยสิครับต้นเกมจมน้ำขีดไปก่อนหนึ่งนะคะทุกคนนั่นก็คือปอกเป็กนั่นเองที่ทุกคนดูท่าอุ้มเอาประดับท่าอุ้มมันด้วยน่ารักใช่ไหม ปล่อยนะปล่อยปอแป๊ะปล่อยปอแป๊ะเดี๋ยวนี้
เกรซคงจะปล่อยป๊อกแป๊กไปไม่ได้หรอกนะคะ เพราะว่าถ้าแพ้เนี่ยเดี๋ยวพี่เด๋อจะไม่หยิบเกรซมาเล่นอีกอะ
อ้าวก็รู้งานดีนี่นะเกรซแต่ว่าไอเนี่ยมันทำไมมันรีบมาช่วยเพื่อนจังเลยโอ้โหไอเมอร์เซนคนนี้ฆ่าเพื่อนทางอ้อมนะเนี่ยเราอะฆ่าเพื่อนทางอ้อมนะเนี่ยเราอะ โอ้โหถ้าคิวเล่นปอกแป๊กคิวแม่งเอาตีนก่ายหน้าผากแล้วตอนนี้เอายังไงดีแล้วอะจังอะจังอะเออแต่ว่าคิวมี blink นี่หว่าเออจะเข้าไม้เหรอจะเข้าไม้เหรอ ช่วยด้วยข้าก็ได้ช่วยด้วยอ้าวเฮ้ยปอกแป๊กหนูจะวิ่งไปตรงไหนก็ได้แต่หนูจะวิ่งมาเครื่องที่เพื่อนปั่นไม่ได้โอ้โหน้องวิ่งมาขนาดนี้ไม่ไปล้มหน้าเครื่องเลยแล้วงั้นก็ส่วนเครื่องก่อนแล้วกันอือมันนี่เลยเราอะไม่ต้องดื้อไม่ต้องหือไม่ต้องอือดูท่าอุ้มทุกคน <laughs> คิวชอบท่าอุ้มเครื่องประดับนี้มันน่ารักอะแล้วตอนเซอร์ดินนะคือแบบตะมุตะมิมาก <laughs> เอาไปนั่งเก้าอี้ตรงนี้เลยนะคะคิวจะได้โซนสองเครื่องตรงกลางแถวนี้ได้นะเอ๋ เอาล่ะรอบนี้เนี่ยใครจะเข้ามาช่วยป๊อกแป๊กกันนะมาร์คจินโนะปั่นอยู่ตรงนู้นก็คงจะมีนักแต่งเพลงกับนาอีฟนี่แหละ โอเคปั่นเสร็จไปแล้วหนึ่งเครื่องแล้วแถวนี้หูก็ยังไม่ขึ้นเลย เงียบมากเลยอะแกเขาแอบไปฮิวกันปะเนี่ยอ้าวนั่นไงฮิวกันเรียบร้อยว่าแล้วเชียวแหมแอบฮิวกันอุบอิบเชียวนะอ้าวรอยเท้ามาแล้วใช่ไหมเออเป็นนาอีฟโอเคล้อมน้ำดักไว้แล้วจะมาช่วยนะช่วยได้แต่ยังไงซะเราก็ต้องเสียแผลให้พี่ก่อนเสียแผลให้พี่ก่อนแบบนี้เออกลับไปล้มใหม่นะน้อง <laughs> สงสารนาอีฟมาล้มแล้วล้มอีกแม่ เออปาหอกไปแล้วก็ตามน้องป๊อกแป๊กต่อป๊อกแป๊กลูกจะไปไหน ลูก อ้าววิ่งมาแถวนี้ตรงนี้มีห้องวีเปล่าวะ เอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะป๊อกแป๊กหนูลากเข้าเครื่องเพื่อนอีกแล้วเหรอเนี่ยทำอย่างนี้เพื่อนเขาก็ไม่ได้ปั่นกันนะสิลูกเอ้ยเออเรียบร้อยอ่ะมาโชว์ลีลาตีลังกาข้ามหน้าต่างไปสิบสิบสิบอ้าวอะไรอะยังไม่ได้ทำอะไรเลยรีบพับไม้ทำไมหรออ่ะไปป๊อกแป๊กลูกรอบนี้ก็กลับคฤหาสน์แล้วนะเราอะรอบนี้ก็ชัดเจนแล้วนะคะทุกคนว่าห้องวีอยู่โรงงานเนาะโอเคจำเอาไว้ก่อนเผื่อจะได้ใช้ในอนาคตเอาล่ะแล้วก็ต่อไปจินโนะยังอยู่แถวนี้อยู่เปล่าวะอ่ะล้อมน้ำไว้ก่อนละกันจินโนะจินโนะเอ่อหูไม่ขึ้นเลยอะอ้าวขึ้นแล้วว่ะพอทักว่าหูไม่ขึ้นแม่งก็เด้งขึ้นมาทันทีเลยเอทหารรับจ้างอันนั้นมันฮิวกันหรือว่าหรือว่ามันลุกเองวะ ไม่น่าลุกเองนะคิวว่าไอ้นักแต่งเพลงต้องไปช่วยฉุดมาแน่เลย
A few minutes later.
เฮ้ยไอคนที่ปั่นอยู่ตรงนั้นน่ะเห็นนะเว้ยแหมเกาเครื่องเพลินแล้วนะเราขอชนหน่อยได้มุ้ยเอ้ยเดี๋ยวก่อนเมื่อกี้ไม่โดนพับไม้ใส่ได้ไงวะแกฉันนี่งงไปหมดฉันนี่งงไปหมดเลยแม่ อุ้ยเสียดายนะหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เองนะแกต้องล้อมใหม่นะเนี่ยแล้วดูมันวิ่งไปนู่นสิอือหือจังหวะนี้ต้องล้อมแล้วครับได้เวลาน้องเกรซกว้านซื้อที่ดินแล้วที่ดินนี้เป็นของเกรซคนเดียวไม่แบ่งใครแผ่นดินตรงนี้จะกลายเป็นผืนน้ำของน้องเกรซโอ้โหดูมันวิ่งลงมาข้างล่างนี่วิ่งไวจังวะวิ่งไวจุงเบยแต่ว่าไวขนาดไหนก็ไม่ทันแล้วเพราะว่าแผ่นดินตรงนี้เป็นของน้องเกรซแล้วไงล่ะคะ โอ้ยแกแล้วไอ้ช็อตเมื่อกี้ตอนที่คิวดึงหอกอ่ะเหมือนหอกทะลุแบบปักมาโดนหัวเขาแล้วก็ล้มพอดีอ่ะโอ้โหตอนดึงนี่คือตกใจหมดเลยอะแต่ว่านี่ไงห้องวี ก็อย่างที่ทุกคนรู้กันนะคะว่าน้องเกรซกับห้องวีเนี่ยกินกับอะไรก็อร่อยนี่เนี่ยวางลงไปเลยโดยเฉพาะตัวปั่นนะไออีคนไหนที่มันกล้าลงมาช่วยเนี่ยมีแต่ตุยกับตุยเท่านั้นฉันบอกเลยแล้วหูขึ้นเนี่ยคือมันแวะมาปั่นหรือยังไงจังอะอ๋อก็ไม่เห็นปั่นนี่หว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนโอ้โหใช่แน่ๆเสียงปกแขนเสือนาอีฟมึงแน่ๆเลยมึงคนเดียวนั่นไงว่าแล้วเจียวแต่ว่าไม่ยอมไปช่วยง่ายๆหรอกนะนี่แน่เธอช่วยได้นะแต่ว่าเธอต้องมาเสียแผลซะก่อนน่ะอย่าดีดดิ้นไปเลยยังไงก็ต้องเสียแผลอยู่แล้วก็ต้องเสียแผลอยู่แล้ว โอ้ยแก เมอร์เซนมันล้มไปกี่รอบแล้ววะเนี่ยกี่รอบก็ไม่รู้ลูกแต่ตอนนี้ชนหมดไม่สนลูกใครโลกใบนี้มันช่างโหดร้ายเหลือเกินอ้าวแล้วคนนี้ลูกใครมาทำอะไรกินนอกมาเอาอะไรโอ้โหมาตอนพี่กำลังตกมันได้ที่เลยน้องกลับมานี่เลยนะจะวิ่งไปไหนเราอะแมงวิ่งออกไปไหนแล้ววะงั้นขอล้อมน้ำก่อนละกันล้อมน้ำไว้ก่อนพ่อสอนไว้ แล้วก็พุ่งควงสว่านไง เอออยู่นี่นี่เองอ้าวตั้งกล่อง slow เหรอเราอะตั้งกล่อง slow แบบนี้อะโถเอ้ยล้อมน้ำไม่โดนว่ะอะแต่ว่าตัวแม่อย่างเราอย่าไปจัวกล่อง slow แค่นี้มันทำอะไรเราไม่ได้หรอกมันทำอะไรเราไม่ได้หรอกเออว่าแต่มันวางกล่อง slow แล้วมันจะเดินออกจากกล่องทำไมวะ เออคิดว่างงมันเหมือนกัน อะแต่ก่อนอื่นเลยกลับมารับเพื่อนๆมันก่อนเดี๋ยวลุกเองกันได้โอ้โหแม่งรวมร่างกับเมอร์เซนไปแล้ว ไอ้อันนี้ไม่ใช่การ์ตูนกันดั้มนี่มารวมร่างกันอย่างนี้ไม่ได้นะเราอะเออไม่รู้เรื่องเลยไปลงไปนั่งเก้าอี้ข้างล่างนู่นเลยอ่าแล้วก็เมอร์เซนก็จะเป็นศพรายต่อไปอ้าวแม่งลุกแล้ว เอาจริงๆเกมนี้เมอร์เซนน่าสงสารสุดนะ มันล้มไปหลายรอบมากแล้วมันก็ลุกไปหลายรอบมากสู้ชีวิตจัดเลยดูดิแต่ว่าชีวิตไม่สิ้นมันก็ต้องดิ้นกันต่อไปดิ้นออกจากน้ำพี่ให้ได้ละกันนะน้องกูไปละเอ้าชิบหายนักเต้นก็ลุกแล้วเอ้ยใจเย็นพี่มีอะไรคุยกันได้พี่ค่อยๆลุกกันทีละคนได้ไหมนี่โอ้โหใจมันได้มันจะลงไปช่วยเพื่อนว่ะทำไมตอนคิวเล่นไม่มีใครรักคิวแบบนี้บ้างเลยวะมันมีแต่คนจะปล่อยคิวตายเอ้ยอิจฉาฉันไม่ปล่อยแกแน่เพราะฉันอิจฉาฉันไม่เคยได้รับความรักอย่างนี้จากเพื่อนบ้างเออลงไปซะด้วยพลังของความริษยาลงห้องวีไปซะแก
A few minutes later.
เอเมอร์เซนอยู่ไหนกันนะหาทั่ว map แล้วก็ไม่เจออ้าวหูขึ้นอยู่ที่นี่นี่เองโอ้โหคิวหาตั้งนานมันมาซ่อนอยู่แถวนี้โอ้ยไม่รักเพื่อนแล้วเหรอเราว่าเอ๋เห็นนะเห็นนะขอล้อมน้ำหน่อยขอล้อมน้ำหน่อยจะไปไหนไม่ให้ไปจะไปไหนไม่ให้ไปไม่ให้ไปไม่ให้ไปคิดว่าจะไปไหนพ้นนี่แน่เออแม่งล้มสักที สงสารจัดเลยเออสู้ชีวิตยันวินาทีสุดท้ายจริงๆนะเนี่ยเมอร์เซนคนนี้เนี่ยเอาเป็นว่าหนูก็เก่งแล้วเหรอลูกเก็บแรงไว้เล่นตาหน้าแล้วกันนะอะอ้าวเธอบอกไม่เล่นด้วยแล้ว
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้คิวด้วยนะคะ